สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงนรลีเกตอิมอนากรหนึ่งทับเจ็ดเลขที่สี่สิบเจ็ดค่ะ ความมุ่งหมายของการปฐมพยาบาลนะคะหนึ่งเป็นการช่วยชีวิตผู้ป่วยไว้ก่อนนะคะสองเป็นการป้องกันการลุกลามของบาดแผลนะคะสามเป็นการช่วยบรรเทาอาการความเจ็บป่วยและความทรมานให้ลดลงนะคะสี่ถ้าจำเป็นต้องเคลื่อนย้ายผู้ป่วยนะคะ ต้องกระทำในลักษณะที่ถูกต้องค่ะห้าเพื่อให้ได้กลับสู่สภาพเดิมนะคะ คือฟื้นหรือหายจากการเจ็บป่วยได้อย่างรวดเร็วนะคะ หลักสำคัญนะคะในการปฐมพยาบาลนะคะหนึ่งผู้ให้การช่วยเหลือนะคะ ต้องตั้งสติให้มั่นคงนะคะ ไม่ตื่นเต้นตกใจสองนะคะ ขอร้องไม่ให้คนมามุงดูนะคะ เพราะว่าผู้ป่วยเนี่ยค่ะ ต้องการอากาศถ่ายเทได้สะดวกนะคะ แล้วก็แสงสว่างที่เพียงพอนะคะสามถ้าผู้ป่วยพอมีสตินะคะ ขอร้องให้เขานะคะ อยู่ในอากาศที่สงบค่ะ สี่นะคะ สังเกตสิ่งแวดล้อมรอบๆนะคะ จะช่วยให้ทราบถึงลักษณะของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะคะ เช่นเอ่ออาวุธ ขวดยาพิษ หรือว่าขวดยาฆ่าแมลงนะคะห้านะคะ ผ่อนคลายเสื้อผ้านะคะ แล้วก็เครื่องรัดเช่นเข็มขัดเนคไทนะคะ ออกอย่างระมัดระวังหกนะคะ อย่าได้พยายามรีบเคลื่อนย้ายผู้ป่วยทันทีนะคะเออจนกว่าจะทราบว่าอุบัติเหตุเนี่ยนะคะ เกิดขึ้นณส่วนใดของร่างกายนะคะเจ็ดค่ะ ถ้าผู้ป่วยมาค่ะ ไม่หมดสตินะคะ ให้ไต่ถามหาเหตุนะคะ ต่อไปนะคะแปดค่ะ ต้องรีบให้การปฐมพยาบาลแก่ส่วนของร่างกายที่เป็นอันตรายนะคะ เอ่อเก้านะคะ ถ้าผู้ป่วยอาเจียนนะคะ หรือว่ามีสิ่งของอยู่ในปากนะคะ ให้รีบทำการล้วงออกมานะคะ พร้อมทั้งให้เอียงศีรษะไปทางด้านใดด้านหนึ่งนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้เศษอาหารหรือฟันปลอมหลุดเข้าไปนะคะสิบนะคะ ตรวจสอบชีพจรของผู้ป่วยนะคะหมั่นสังเกตสีหน้า ผิวหน้า เออแล้วก็ริมฝีปากนะคะ ซึ่งช่วยบอกอาการมากหรือน้อยนะคะสิบเอ็ดนะคะ ตรวจสอบบริเวณลำคอนะคะ เพื่อเป็นการช่วยตัดสินใจได้ว่าผู้ป่วยมีปัญหาเกี่ยวกับระบบการหายใจหรือเปล่านะคะสิบสองนะคะ ถ้าสงสัยว่าผู้ป่วยได้รับยาพิษนะคะ หรือสิ่งของที่มีพิษ ให้ตรวจดูรอยเปื้อนหรือรอยไหม้นะคะ ที่บริเวณริมฝีปากนะคะสิบสามนะคะ ถ้าผู้ป่วยหมดสติ ให้ทำการผายปอดนะคะ เพื่อช่วยในการหายใจทันที โดยใช้วิธีปากต่อปากนะคะ การตรวจสอบหายใจนะคะ และตั้งแต่เริ่มหายใจเลยนะคะ เข้า แล้วก็หายใจออกนะเป็นหนึ่งครั้งนะคะ ปกติหายใจประมาณนาทีละ สิบหกถึงยี่สิบ ครั้งค่ะ การจับชีพจรนะคะ ให้วางนิ้วชี้ นิ้วกลาง แล้วก็นิ้วนางนะคะ ลงบนตำแหน่งเส้นเลือดนะคะ เออคือว่าขมับ คอ แล้วก็ข้อมือค่ะ แล้วกดลงเบาๆปกติหนึ่งนาทีนะคะ หกสิบถึงแปดสิบ ครั้งนะคะ แล้วก็หลักการปฐมพยาบาลนะคะ ข้อเคล็ดหรือข้อแทงนะคะ หยุดคือหยุดการเคลื่อนไหวข้อที่บาดเจ็บนะคะ เย็นคือประคบด้วยความเย็นเพื่อลดความปวดเย็นไอ้ความเจ็บปวดค่ะ ยืดคือว่าพันยึดข้อที่บาดเจ็บด้วยผ้าม้วนยืดนะคะ เอ่อแล้วก็ยกค่ะ คือยกอวัยวะที่บาดเจ็บนะคะ แล้วพันผ้าม้วน ยืดนะคะ แล้วให้สูงขึ้นเพื่อลดอาการบวมค่ะ การวินิจฉัยกระดูกหักข้อเคลื่อนนะคะ อาการปวดบวมชาขยับเคลื่อนไม่ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สิ่งแปลกปลอมเข้าหู หยอดหูข้างนั้นด้วยน้ำอุ่นเพื่อให้แมลงตาย ให้เอียงหูข้างนั้นต่ำลง เพื่อจะให้น้ำกับแมลงไหลออก สิ่งแปลกปลอมเข้าจมูก ให้ปิดจมูกข้างหนึ่งแล้วสั่งแรงๆ
สิ่งแปลกปลอมเข้าตา หนึ่ง อย่าขยี้ตา สอง ลืมตาในน้ำสะอาดหรือล้างน้ำอุ่น หรือน้ำเกลือ สาม เมื่อสิ่งแปลกปลอมที่เข้าตาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ควรล้างตาด้วยน้ำสะอาด หรือน้ำอุ่นปริมาณมากๆอีกครั้ง
คนเป็นลม ให้ผู้ป่วยนอนศีรษะต่ำ ผ่อนคลายเสื้อผ้าให้หลวม ใช้ผ้าชุบน้ำ เช็ดใบหน้า คอ แขน ขา และให้ดมแอมโมเนีย เมื่อเริ่มรู้สึกตัวอาจให้ผู้ป่วยดื่มน้ำเปล่าหรือน้ำหวานข้อเคลื่อน อย่าพยายามดึงข้อที่เคลื่อนให้เข้าที่ด้วยตนเอง เพราะอาจทำให้เอ็น กล้ามเนื้อ หลอดเลือด และเนื้อเยื่ออ่อนได้รับอันตราย จนไม่สามารถจะแก้ไขให้คืนดีได้ดังเดิม ประคบด้วยความเย็น เพื่อลดอาการบวมและลดความเจ็บปวดภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรก น้ำร้อนลวก ใช้น้ำสะอาดราดลงบริเวณที่น้ำร้อนลวก เพื่อช่วยระบายความร้อนถอดเครื่องประดับ หากปล่อยไว้นิ้วหรือข้อมือ อาจบวมทำให้ถอดออกยาก ใช้น้ำแข็งประคบจะสามารถทำให้อาการปวดแสบปวดร้อนลดลง จากนั้นใช้วาสลีนทาบางๆ
คนกระดูกหัก
แขนหักนี่หนักเดียวก็ปฐมพยาบาลให้หน่อย
ก่อนเคลื่อนย้ายผู้ป่วยให้ทำการดามกระดูกส่วนที่หักก่อน เราจะแนะนำตรงบริเวณแขนนะคะ ให้ใช้แผ่นไม้หรือกระดาษแข็งวางแนบตรงส่วนที่หัก โดยให้ปลายทั้งสองครอบคลุมถึงข้อที่เหนือและใต้ส่วนที่หัก ใช้ผ้ายึดไว้ไม่ให้เคลื่อนไหว ตรงบริเวณปลายแขนให้ใช้ผ้าคล้องคอได้
เอานิ้วโป้งสอดเข้าไปนะ
และค่อยๆทำการเคลื่อนย้ายผู้ป่วย วิธีปฐมพยาบาลบาดแผลถลอก ใช้น้ำชำระล้างบาดแผล ใช้สำลีชุบแอลกอฮอล์ เช็ดบาดแผลรอบๆ เพื่อฆ่าเชื้อโรคไม่ควรเช็ดลงบนบาดแผลโดยตรงเพราะจะทำให้เจ็บแสบมาก เนื่องจากยังเป็นแผลสด ใช้สำลีชุบยาแดง ทาลงบนบาดแผลแล้วปล่อยทิ้งไว้โดยไม่ต้องปิดบาดแผล ระวังอย่าให้บาดแผลถูกน้ำ ไม่ควรแกะหรือเกาบาดแผล